คุณเอาหนักกว่าสุรเชษฐ์หักพานอีก100 เท่าอ่ะ นะเก็บเงินกันในถัง เท่าไหร่ผมก็รู้ผมก็อยู่ในกลุ่มที่ เราเป็นสายลับของไซเบอร์มา3 ปีขึ้นไป ผมนำจับกี่เคส สุดท้ายก็ล้มมวยหมดผมก็รู้เอาเงินไปแบ่งสรรปันส่วนกันยังไงผมก็ทราบ
หากผมพบนะครับการกระทำความผิดหรือได้รับเรื่องร้องเรียนมาแล้วพบพยานหลักฐานนะครับ ก็จะดำเนินการทางวินัยและกฎหมายที่เกี่ยวข้องอย่างเด็ดขาดนะครับ ซึ่งได้ประกาศตั้งแต่วันแรกที่มารับราชการแล้ว และผมก็ยืนยันว่า ให้ท่านผู้บังคับการ ทั้ง 5 กองบังคับการพื้นที่เนี่ย ทำการสืบสวนจับกุม ในทุกความผิดภายใต้อำนาจรับผิดชอบของท่านอย่างเต็มที่นะครับ ไม่ต้องมาถามผม ไม่ต้องมาขออนุญาตมันเป็นอำนาจหน้าที่ของท่านอยู่แล้วนะครับ และผมจะติดตามตรวจสอบการปฏิบัติของท่านนะครับ ว่าทำ ถูกต้องนะครับ มีการขยายผลจนสุด พยานหลักฐานจนสุดทางของการสืบสวนสอบสวนหรือไม่